สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชิตาผิวพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายอภิวัฒน์ จันทมาศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ผมชื่อเด็กชายภัสกร นิ่มคล้าย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
ผมชื่อเด็กชายธวัล เอี่ยมเย็น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
พวกเราเป็นแกนนำ แยกขยะลดปัญหาพาพอเพียงค่ะ จุดเริ่มต้นของเราคือ ปัญหาขยะในโรงเรียนทั้งขยะตกค้าง ทิ้งไม่ถูกที่ และไม่แยกประเภท เราอยากเห็นโรงเรียนสะอาดและน่าอยู่ จึงร่วมกันสร้างฐานการเรียนรู้ แยกขยะลดปัญหาพาพอเพียงขึ้นมา เราเริ่มจากศึกษาขยะแต่ละประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ และขยะอันตราย พร้อมเรียนรู้ลักษณะของขยะแต่ละชนิด เช่น ขยะรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขยะอินทรีย์ย่อยสลายได้ ขยะอันตรายต้องแยกให้ชัดเจน จากนั้นเราลงมือแยกขยะ จัดทำถังขยะแยกสี โดยถังสีน้ำเงินใส่ขยะทั่วไป สีเหลืองใส่ขยะรีไซเคิล สีเขียวใส่ขยะอินทรีย์ สีแดงใส่ขยะอันตราย และสร้างจุดเรียนรู้ให้เพื่อนๆ เข้าถึงง่าย เรายังศึกษาผลกระทบของขยะ เช่น กลิ่นเหม็น น้ำเสีย สัตว์พาหะ และก๊าซเรือนกระจก ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่ดูแลโรงเรียน แต่คือการช่วยดูแลโลกของเราด้วยค่ะ
สิ่งที่พวกเราเรียนรู้คือ การมีคุณธรรมควบคู่กับความรู้ ทำให้กิจกรรมยั่งยืน เราฝึกความรับผิดชอบโดยไม่ทิ้งภาระเรื่องขยะไว้กับครูหรือภารโรง ฝึกวินัยในการแยกขยะทุกวันอย่างต่อเนื่อง และฝึกความประหยัดด้วยการนำของเหลือใช้มาสร้างประโยชน์ พร้อมลดการใช้พลาสติก เราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่น ความพอประมาณด้วยการใช้วัสดุเหลือใช้ ทำถังแยกขยะ มีเหตุผลที่เข้าใจว่า การแยกขยะช่วยลดโลกร้อน ลดค่าใช้จ่าย และทำให้โรงเรียนน่าอยู่ และมีภูมิคุ้มกันโดยรู้จักป้องกันตัวเองจากขยะอันตราย ฐานการเรียนรู้ของเราทำให้เกิดเปลี่ยนแปลงสี่มิติ คือ ด้านวัตถุได้ใช้ประโยชน์จากขยะ ด้านสังคม เกิดความร่วมมือ ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนสะอาดขึ้น และด้านวัฒนธรรมเกิดจากนิสัย ความสะอาดและแยกขยะเป็นกิจวัตรประจำวัน
พวกเราได้นำศาสตร์พระราชามาใช้ โดยเริ่มจากการแยกขยะในห้องเรียน ขยายสู่ทั้งโรงเรียน โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ สำรวจ วิเคราะห์ และออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับบริบท ใช้ทรัพยากรอย่างพอเพียง จากวัสดุในโรงเรียนและชุมชน เรานำหลัก สาม อาร์ เอส มาใช้คือ Reduce ลดการใช้ Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำถุงขนมมาทำดอกไม้ ขวดน้ำทำที่ใส่ดินสอ เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากชุมชน ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมของเรายังสอดคล้องกับพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทั้งด้านทัศนคติที่ดี ความรับผิดชอบ มีวินัย มีคุณธรรม และและการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เราทุกคนตั้งใจเป็นพลเมืองดีที่พัฒนาตนเองเพื่อสังคมอย่างยั่งยืนครับ
กิจกรรมของเราสอดคล้องกับเป้าหมาย เอส ดี จี เอส โดยเฉพาะเป้าหมายที่ สิบสาม เรื่องการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเป้าหมายที่ สิบห้า การฟื้นฟูระบบนิเวศบนบก เราแยกขยะอินทรีย์เพื่อลดก๊าซเรือนกระจก คัดแยกขยะอันตรายอย่างถูกวิธี ปลูกต้นไม้และใช้ปุ๋ยชีวภาพจากขยะอินทรีย์ ช่วยฟื้นฟูดิน สิ่งที่เราภูมิใจคือการเปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า ทั้งเป็นเครื่องมือการเรียนรู้เป็นแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาโรงเรียน เราขยายผลสู่ชุมชนผ่านกิจกรรมแยกขยะในวัด บ้าน และจัดนิทรรศการ ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย รวมถึงกิจกรรมพี่สอนน้องแยกขยะ เพื่อส่งต่อความรู้ เราหวังว่าฐานการเรียนรู้แยกขยะ ลดปัญหาพาพอเพียง จะเป็นแบบอย่างในการสร้างเด็กที่มีคุณธรรม มีความรู้และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างยั่งยืนครับ
ฐานการเรียนรู้แยกขยะลดปัญหาพาพอเพียง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ